สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะถ่ายเรื่องของอีเวนต์ Loy Krathong นะครับสำหรับเพื่อนที่อยากจะรู้ข้อมูลไปดูที่หน้าเว็บครับมีบอกรายละเอียดเยอะแยะครับผมถ่ายคลิปติดช่องไม่ถูกตาต้องใจไงขออภัยด้วยนะครับ โอเคมาว่ากันเรื่องของอีเวนต์ Loy Krathong นะครับมันก็จะได้ไข่สุ่มนะสิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็มีอยู่ สี่ชนิดนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปตี monster เลยซึ่งผมชอบโดยทั่วไปผมไม่ค่อยได้ทำอีเวนต์พวกนี้เพราะว่ามันต้องให้ไปตีมอนขี้เกียจไป นะครับสี่ชนิดที่ต้องการนั้นก็จะมี หนึ่งขนมปังนะครับขนมปังแล้วก็ใช้ห้าสิบชิ้นนะครับ ใบชุบนะครับหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็ ดอกไม้นะครับ หนึ่งร้อยชิ้น แล้วก็ใบอันนี้มีอันเดียวที่ต้องไปตีจาก monster หรือว่าซื้อจากคนนะครับที่เหลืออีกสามชนิดสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ดอกไม้กับขนมปังซื้อได้ที่พอนเทล่านะครับมีขายนะครับเดี๋ยวถ้ายังไงจะแวะไปให้ดูแล้วก็ใบชุบเนี่ยสามารถซื้อได้ที่ เอ็น พี ซี ที่เมืองเอ่ออเดบารันนะครับเมืองอเดบารันมันจะมีร้านขายอยู่ เดี๋ยวขอชี้เมืองให้ดูแล้วกันนะครับอเดบารันอ๋อไปไหนวะนี่ ร้านขายยาจะอยู่ประมาณซ้ายล่างๆนะครับจะเป็นขวดยาอยู่เข้าไปซื้อครับเจอเลยนะครับ ไม่ยากสำหรับพอนเทล่าที่จะซื้อ ขนมปังครับอยู่ตรงกลางเมืองด้านบนๆนะครับ ตรงกลางเมืองแล้วเขายืนอยู่บนด้านบนนะครับตรงกลางเลยขายขนมปังนะครับชิ้นละ เท่าไหร่ไม่รู้แต่ห้า เอ่อห้าสิบชิ้นถ้ามี ดี ซี ครบเนี่ยมันก็จะประมาณเกือบเกือบ หกพัน ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ดอกไม้นะครับก็เยื้องมาทางซ้ายเล็กน้อยนะครับทางขวาเออผิดผิดทางซ้ายนะครับ มันจะมีตัวใกล้ๆกับคาฟาทางซ้ายจะมีเด็กหญิงขายร้านค้าอยู่มีดอกไม้กับช่อไม้ซื้อดอกไม้ดอกไม้นี่ชิ้นละหนึ่งเซนนีนะครับก็หนึ่งร้อยชิ้นนะครับก็ถือว่าสองอันนี้ไม่ยากสามอันอันสุดท้ายเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะไปที่เมืองใหม่ เพราะผมมีตัวละครที่มันเกินเลเวลร้อยผมก็จะไปตีพวกไอ้เจ้าตัว เมืองใหม่มันอยู่ไหนวะ ที่เป็น drop นะครับสำหรับผมนะ คิดว่ามันเยอะด้วยนะครับไอ้เจ้าตัวนี้ ไม่ใช่ <laughs> อยู่ไหนอะ นี่นะครับตัวนี้นะครับมันค่อนข้างจะ drop โอเคนะครับแต่ถ้าคนบอกว่าไม่ถึงมันก็อยู่ที่คอมมานโดมันก็จะมีอีกตัวหนึ่ง ถ้าที่ผมรู้นะคือมันมีหลายตัวเหมือนกันที่เป็น drop นะครับแต่ผมไม่รู้นะผมไม่รู้ อีกตัวหนึ่งก็อยู่คอมมานโด เอ่อนี่เอ่อเจ้าตัวผู้หญิง นี่นะครับอันนี้ก็ drop นะครับประมาณหกสิบแปด ที่มัน drop น้อยกว่านี้ผมไม่รู้นะผมไม่แน่ใจนะครับตัวนี้ drop ก็ถ้าถามผมว่าอันนี้มันก็เกิดไม่เยอะนะครับแต่ที่เมืองใหม่มันโลกใหม่มันมันเยอะกว่าในแผนที่นั้นแต่ว่าเลเวลมันสูงนะครับ โอเคครับเมื่อเรามีของแล้วก็คุยกับ เอ็น พี ซี ที่เมืองท่านะครับ เขาจะบอกให้เตรียมของนะครับแล้วก็เงิน สองหมื่น ด้วยแล้วก็มีนำทางให้นะครับนำทางไม่ต้องสนใจก็ได้นะครับ เราต้องไป ขั้นแรกคือเตรียมของสี่ชิ้น ตามราชนิดให้เรียบร้อยขั้นสองเตรียมเงินไปด้วย สองหมื่น นะครับ ถ้าใครไม่มีเงินเดียวเงินมาด้วยนะครับ ถ้าใครมีแล้วก็เตรียมให้พอ เผื่อ เผื่อ warp ด้วย เผื่อไปเมือง อ่า อโยธยาด้วย เพราะว่ามันจะให้เราไปลอยที่เมืองอโยธยานะครับ ในตอนท้ายนะ อีกหนึ่งหมื่นนะครับ โดยติดตัวเนี่ยอย่างน้อยๆก็ประมาณ สามหมื่นสี่พัน นะครับ ถ้ามีเยอะก็เดียวมาเยอะเลย เพราะว่าถ้าเราทำหลายวันนะครับ แล้วก็เมื่อเรามีเตรียมของเรียบร้อยแล้ว เขาจะให้เรา warp ไปที่คอมมานโด นะครับ เพื่อให้มะลิ ได้รวมเย็บกระทงให้เรานะครับ พร้อมกับค่าจ้าง สองหมื่น แหมกระทงแพง กระทงต้อง สองหมื่น เลยนะ แม่มะลิ พร้อมกับ อี เอ็กซ์ พี เล็กน้อยนะครับ โดยทั่วไปถ้าเลเวลประมาณ หกสิบ เนี่ย อี เอ็กซ์ พี ก็จะมาเก็บเวลหนึ่งเวลกว่า แต่ถ้าเลเวลต่ำกว่าห้า เอ่อ เลเวลห้าสิบ กว่าๆเนี่ย อี เอ็กซ์ พี จะล้นนะครับ คือมันจะขึ้นมาเวลเดียวแล้วมันก็จะ ไม่สามารถขึ้นเวลได้นะครับ นี่เป็นข้อกำหนดเขาไม่ว่าคุณจะได้ quest ที่มีแต้มกี่ร้อยกี่พันล้านก็ตามแต่ ถ้า level up หนึ่งเลเวลแล้วมันจะไม่เกิน level up หนึ่งเลเวลนะครับ โอ้ ผม save ไว้หรือยังวะ ถ้าเรา save ไว้ที่เมืองท่าแล้วกลับด้วย warp ไปเลยนะครับ ว่าเย็บกระทงเสร็จแล้วนะครับ เราก็กลับมาคุยกับจันอีกรอบหนึ่งนะครับ quest นี้ง่ายมาก อีเวนต์นี้ง่ายมาก แล้วของดีมาก ผมก็เลย ทำนะครับ ถ้ามันให้ไปตีมอนผมก็ไม่เอาเงี้ยนะ ผมขี้เกียจ อย่าง quest ที่แล้วที่ไปให้ตีมอนหมูมอนอะไรตามแผนที่อะไม่ไหว ขี้เกียจ ถึงของมันจะดีก็ช่างแม่ง แต่ quest นี้โอเค โอเค มีซีกอตด้วย ซีกอต ซีกอตยากันแตก โอ้ หมวก โอ้ หมวกสวยเหมือนกันนะ ทั้งหมวกกระทง ทั้งหมวกอีกใบหนึ่งหมวกเหมือนผู้หญิงอะนะคุยรอบนึงแล้วก็จะไปเมืองอโยธยานะครับ ไปลอยกระทงนะครับ ก็ถือเป็นการจบ quest นะครับ การไปเมืองอโยธยาก็ต้องเสียอีกหนึ่งหมื่นนะครับสำหรับไป เดี๋ยวอันนี้ผมก็จะได้ไข่ใบเดียว เพราะว่าใน ไอ ดี นี้ผมมีแค่ตัวเดียว อีก ไอ ดี นึงผมทำไปแล้วนะครับ เจ็ดใบ เดี๋ยวตอนท้ายผมจะไปเปิดให้ดูว่าเจ็ดใบได้อะไรบ้างหรือเปล่า สำหรับไข่ไม่สามารถเดลได้ ไม่สามารถขายได้นะครับ นะครับ แต่ว่าสามารถใส่คลังนะครับได้ ตัวละครที่ทำเลเวลห้าสิบขึ้นไป โอเค ไปเมืองอโยธยา now ซีก็อตสี่อันเลยอ่ะ โห เทพมาก ซีก็อตนี่มันเอาไว้ออฟอาวุธนะครับ ที่เมืองแมว พวกอาวุธนะครับ ออฟ ต้องออฟเนี่ยต้องใช้ซีก็อต ซีก็อตคือ อ่า เขาเรียกว่าออฟเทพ มันสามารถที่จะเลือก ออฟได้นะครับ เลือกออฟได้ ประเภทของออฟได้ ถ้าเราไม่ใช้ซีก็อตใช้เป็น A coin เหรียญ A นะ มันจะประมาณสุ่มนะ สุ่ม โอเค สำเร็จแล้ว ที่เหลือก็รอวันต่อไปนะครับ เพราะว่าเขาจะรีตอนตีสี่ มาดูกันหิน <laughs> ไข่เมื่อเราทำเสร็จแล้วได้อะไรครับ ได้ White Potion ยี่สิบ ปาหน้าให้ โอเคครับ ไปดูอีก หนึ่ง ไอ ดี โอเคครับ ไอ ดี นี้ผมมีตัวละครเลเวลห้าสิบอยู่ เจ็ดตัวนะครับ มีตัวนี้ไม่ถึง เดี๋ยวต้องไปปั่นตัวนี้อีกสามเวลเพื่อทำ quest นะครับ ตอนนี้ผมทำจบไปเรียบร้อย ผมจะมาเปิดไข่นะครับ มีเจ็ดใบนะครับ เจ็ดฟอง เมื่อกี้นี้ ได้เป็นอะไรนะ ไว้นะ ไว้ ไว้ ยี่สิบขวดแหม เจ็ดฟอง ไว้โพชั่น คูณ อี เอ็กซ์ พี หรือมั้ง คูณ สามมาแล้วนะ ไว้ บู คูณ คูณ ได้ยากพอสมควรครับ นะครับ ได้ยากพอสมควรนะครับ แล้วก็ อันนี้คูณจ็อบอ่ะ อืม สำหรับหมวกก็ได้ยากพอสมควร แต่โอเคนะครับ มันโอเคอยู่ โอเคครับ ขอบคุณเพื่อนที่ติดตามมารับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ไม่ได้ของสวมใส่เลย <sighs> แปดฟอง ขอบคุณมากครับ